สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว เครื่องตัดหญ้าซิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ ที่เขาเรียกว่ารหัสมันก็จะเป็น 411 นะฮะตัวหน้าส่วนมากเราก็จะไม่ค่อย ได้สนใจอะไรนะฮะเพราะอะไรมันรุ่น รหัส 411 มันค่อนข้างที่จะใช้ด้วยกันได้ ตัวนี้เป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ เมื่อกี้พูดผิดไปหรือเปล่าไม่รู้ เสียงนี่ยังแหบนะฮะ อันนี้เป็นท่อซิ่งนะครับสั่งมา Lazada ลองฟังเสียงกันดูนะครับ